สวัสดีจ้าท่านผู้ชม เรามารู้จักกับต้นกล้วยไม้ดินเนาะจ้ะ กล้วยไม้ดินชนิดนี้ก็มีอยู่ตามป่าบางที่พื้นที่อาจจะบ่มีแต่แถวบ้านหลายอยู่จ้ะ กำลังขึ้นเต็มป่าเลยค่ะ เพิ่นชื่อว่าม่วงนารายณ์ เม็ดเพิ่นเด้อจ้ะนี่ เม็ดเพิ่นเด้อจ้ะสีม่วงนี่บ่แม่นดอกเด้อจ้ะ <laughs> ดอกเพิ่นจะน้อยๆ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งที่เป็นดอก เพิ่นก็ว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ที่ว่าสามารถนำมาช่วยในการเข้ายา มะเร็งเนาะจ้ะ ก็บ่ได้ศึกษาเบิ่งลึกซึ้ง เพราะว่าเขาไปเปิด Google แล้วก็บ่มี ก็เลยอยากนำมาให้เบิ่ง เพื่อว่าพี่น้องสนใจอยากจะศึกษานำไปไปต่อยอดศึกษาเบิ่งจ้ะ ว่าอันเป็นใช้ใช้เป็นยาไอ้ รวมเข้ามะเร็งแล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลม โดยไอ้ ใส่รากมันเด้อจ้ะรากมันเป็นว่าขุดแล้วก็มาตากแห้ง แล้วก็นำมาต้ม ต้มดื่มเนาะจ้ะ มีหลายหลาย นี่บริเวณนี่เป็นป่าเลยจ้ะ ส่วนมาก ตามปกติเป็นต้นไม้ที่แปลกเนี่ยค่ะนี่เนี่ยต้องดอกเพิ่นเนี่ย <laughs> มันดอกบ่เห็นชัด ดอกน้อยๆสีออกจะเขียวๆขาวๆแน่จ้ะ ส่วนมากเพิ่นว่านิยมนำไปปลูกเป็นต้นไม้ประดับเพราะว่ามันแปลกเนาะ จะเมืองจะเมืองลูกหรือเมล็ดมันมากกว่า อันนี้เพราะว่ามันเป็นสีม่วงแปลก เป็นกล้วยไม้กล้วยไม้ดินนะเขาเอิ้น แต่มันแปลกตรงที่ว่าเป็นลูกสีม่วง งามเลยจ้ะถ้าเพิ่นออกเต็มต้นนี่มันจะสีม่วงเนี่ยดอกของเพิ่น ดอกของเพิ่นค่ะนี่ นี่คือดอก นี่ดอกนี่ดอกดอกดอกของเพิ่นนี่น้อยๆนั่นเห็นบ่ขาวๆปิลิออกมานั่น <laughs> ปิลิ ค่ะ ก็เป็นใครอยากได้สนใจก็ทักมาเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะขุดส่งไปให้ เพราะว่ามันเขาปลูกนิยมปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็ปลูกง่ายนะกล้วยไม้ดินนี่ก็ปลูกลงดินจ้ะนี่เพิ่นเกิดนำดินเด้อจ้ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเพิ่นร่วงไปและเด้จ้ะเนี่ยเพราะว่ามาถ่ายช้าเกินไปเนาะเพราะเพิ่นเกิดประมาณต้นเดือนสิงหาจ้ะ ถ้าเป็นสีม่วงเต็มต้นจั่งซี้มันจะดูแบบ เหมือนเหมือนภาพวาดนะจ๊ะเนี่ยมันเหมือนภาพวาดเป็นสีม่วงแล้วก็เป็นต้นเต็มต้นน่ะมันสวยงามน่าดูมากจ้ะ ทั้งด้านสมุนไพรก็ต้องศึกษาเด้อจ้ะไผสินำไปกินไปรับประทาน ศึกษาสรรพคุณอันใดบ่ควรใช้ ก็บ่ต้องใช้เลยจ้ะ ใช้ยาปัจจุบันก็ดีอยู่จ้ะ แต่ว่าพวกที่มีเพิ่นเป็นหมอยาเป็นที่เพิ่นรักษาเป็นหมอสมุนไพรโดยเฉพาะเนาะจ้ะเพิ่นก็จะรู้สรรพคุณ อันนี้ก็นำมาให้ชมเพื่อความ สวยงาม แล้วก็รู้จักชื่อของเพิ่นเวลาเข้าไปในป่าอาจบางคนอาจจะเห็นอาจจะโอ้ชื่อเพิ่นต้นนี้เองจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nan Ubon ตลอดมาจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องแน่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของทางช่อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ
Making time, not taking it to clear my thoughts.